ขอให้อนุโมทนาบุญกับหลวงพ่อเสียสละเวลาไปไหว้ที่ประสูตรตรัสรู้นิพพานแสดงธรรมจักเบีองสาวศีไปไหว้มาหมดแล้ว สี่วันวันที่ยี่5ิบสี่ยบห้ายี่บกยิบเจ็ดกลับมาถึงตีสองไปไหวชีวิตหนึ่งนี้นได้ไปไหวสักครั้งหนึ่งบอกว่าโอ้อันนีสองเหลือหลายแต่หลวงพ่อครั้งนี้ครั้งที่สิบเจ็ดครั้งที่สิบเจ็นี่ก็พิเศษ สีว่วันวันที่ยี่สบสี่ยีห้าี่สหกยิบเจ็ดกับทุกครั้งที่ถ้าไปเจ็ดวันเนี่ยก็ไม่ค่อยครบครบก็น้อยมากต้องไปสิบห้าวันแต่ว่าคราวนี้ไปสี่วันเมื่อวานนี้วันเดียว ตอนรถเนี่ยวิ่งไปวิ่งกลับออกหกโมงเชา้ชาหกโมงเช้าออกจากที่พักโฮเทลกลับมาสนามบินสองทุ่มหนทางก็ไม่ไกลนักพันสองร้อยกิโล ไปที่ลักเนาเนี่ยต้องใช้เวลาเนี่ยห้าชั่วโมงนิัจากโคเชนยไปที่เมืองสาวตสีที่พระพุทธเจ้าประทับนานที่สุดสิบเก้าพรรษาเนี่ทีนี้ไปไปก็ไป หมายความมาไปห้าชมงกับห้าชมงก็คือสิบชมงแล้วแล้วก็ต้องพักอาหารต้องพักไว้ที่นั่นที่นี่ก็เลยเข้าไปสองทุ่มไปคราวนี้ไปพิเศษสี่วันได้หมดห้าแห่งนายแพทย์หมอประเสริฐประสะทองโอจด เขาเป็นเจ้าของบริษัทบังกอกแอร์เวย์เขาเอาเครื่องบินส่วนตัวมารับพากันไป84ชีวิตขึ้นไปบนเครื่องบินหลวงพ่อไปที่ไหนก็แทดที่นั่นเดินไปไม่ใช่ธรรมดามันเดินเหนื่อยคนอายุมากแล้วเดินเหนื่อยแล้ว ถ้าเหนื่อยก็เราก็บอกว่าเราไม่เหนื่อยถ้าบอกว่าเหนื่อยแล้วเดี๋ยวคนก็จะล้าหมดเหนื่อยอะไรบอกคนเหนื่อยแม่บอกว่าไม่เหนื่อยแล้วก็โกหกตัวเองหรือเปล่าทั้งที่เหนื่อยแล้วเราบอกว่าไม่เหนื่อยไม่โกหกหรอกเพราะว่าเวลาเดินน่ะมันเหนื่อยจริงแต่เวลานั่งแล้วมันหายเหนื่อยอ่ะ เราก็บอกเอาเวลานั่งมันไม่เหนื่อยร่กัวนัว้นเหนื่อยเขาก็ถามเรื่อยก็เห็นว่าหลวงพ่ออายุมากแล้วหลวงพ่อเหนื่อยไหมไม่เหนื่อยคนนี้ถามเรื่อยไหมไม่เหนื่อยคนนี้ก็ถามอีกยังถามอยู่นั่นแหละบอกว่าไม่เหนื่อยก็ยังถามอีกไม่เหนื่อย ก็แบบเดียวก็ว่าวินัยพระเนี่ยก็ห้ามไม่ให้พระโกหกพระโกหกก็ต้องเป็นอบัติทีนี้ก็ห้ามบอกเออบอกที่อยู่ของโจรเพราะว่าถ้าไปบอกแล้วเนี่ยมันจะกลับมาฆ่าพระ อ่ะทีนี้อยู่มาวันหนึ่งพระองค์หนึ่งเขาก็นั่งอยู่ที่เขานั่งอยู่ไอ้ผู้ร้ายเนี่ยมันวิ่งสะพานหน้าไปวิ่งผ่านหน้าไปเห็นนะทั้งหนวดมันเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงก็รู้หมดนะวิ่งหนีผ่านไปตำรวจก็ตามมาถามบอกว่าเห็นขโมยไปทางนี้ไหม ถ้าบอกมันแล้วถ้ามันจับได้มาหลุดมามันก็มาฆ่าฆ่าเราพระพุทธเจ้าก็บอกว่าเวลาที่นั่งอยู่ที่นั่นไหนเห็นแล้วเราเราเปลี่ยนที่นั่งหมายความว่ามันก็อีตัวแดงแล้วเรามานั่งก็อีตัวเขียวซะนั่งอีกก็อีหนึ่งทีนี้ตำรวจมาถามว่าเห็นโจรมาทางนี้ไหม พระก็จะต้องสอบว่าไ,ไม่เห็นโกหกหรือเปล่าแต่ว่าบอกว่าอาสมานั่งอยู่เช่นนี้ไม่เห็นนแต่นั่งอยู่ไอส้สวเแดงนมันเห็นถ้าเปลี่ยนก้าอีซะเพื่อไม่ให้โกหกอย่างนี้ก็เรียวกว่าอุบายอะไรเงั้นเพราะฉะนั้นหลวงพ่อก็ต้องใช่อุบายพอเวลาเดินนั่นมันเหนื่อยจริง แต่เวลานั่งแล้วมันหายเหนื่อยก็เอาตอนนั่งอบอกว่าหลวงพ่อนั่งยืนนี่ไม่เหนื่อยหรอกเพราะงั้นแต่เมื่อบอกว่าเดินนั้ไม่เหนื่อยแบบเดียวก็ขึ้นลอยอินทนนทนะ์คนนู้นก็ถามคนนี้ก็ถามหลวงพ่อก็ับหอบอยู่เหนื่อยอยู่เหนื่อยไหมถ้าหลวงพ่อวันเหนื่อยทุกคนก็ล้าหมดก็ไม่เหนื่อย หลวงพ่อยืนอยู่ที่นี่ไม่เหนื่อยหรอกแต่ตอนหลวงพ่อเดินจะมันเหนื่อ <laughs> ยมันก็วิธีการวิธีการแก้นะโยบเขาเรียกว่ากุกกกสโลบายกุสโลแปลว่าดีอุบายคือวิีอุบาย,อ,อ,บายอุบายการพูดอุบายการทำ ว่าเราเรียกว่ากูสโลบายว่าอุบายที่ไม่ได้ไปเป็นพิษเป็นภัยก็ใครทีนี้ตำรวจเราก็ไม่ได้โกหกผู้ร้ายก็ไม่ต้องถูกจับพ้าก็ไม่เป็นอันตรายมันก็ได้หลายอย่างอย่างนี้แล้วไปคราวนี้หมอประเสริฐประสัะททองโอสถ ให้ทั้งสวายทั้งที่อยู่ทั้งเครื่องบินก็บินอยากขึ้นมาเลยขึ้นลงมาแล้วก็ขึ้นมาขึ้นไม่ต้องไปขึ้นรถยนต์แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังต้องขึ้นรถยนต์เพราะว่าบางที่บางแห่งไม่มีสนามบินแต่เป็นที่เราจะต้องไป หลยจนแขกนี่จะบอกใครยว,ว่าบึมบึมบึมนะร้ <c oughs> ร่างกายไม่แข็งแรงจริงๆก็ไปลำบากแี้วว่าใครเขาก็ถามบอกว่าเป็นยังไงมัง่งผมพ่อบอกว่าไม่เป็นไร <c oughs> นั่งอยู่นี่ไม่เป็นไรอะ <c oughs> <c oughs> ขี้ฝุ่นมันมากแล้วก็เลยไอมาตลอดเลยมาถึงเมืองไทยก็ค่อยยังชั่วขึ้นทีนี้ถ้าไม่ได้เครื่องบินไปเนี่ยถ้าไปรถร้อยเปเซ็นเนี่ยเราไปไม่ได้สี่สี่วันนี่จะไปถึงห้าแห่งเนี่ยเป็นไปไม่ได้เพราะว่าแต่ละแห่งเฉพาะเมืองสาวถีนี่ก็รถบัส จะต้องวิ่งถึงร่วมจะหมายความว่าทั้งหมดที่วิ่งนี่มันอย่างน้อยที่สุดก็พันห้ารกิโลเมตรพันห้ากิโลเมตรทางเสมอมันก็ไม่เป็นไรนี่มันบุ่มบุ้มจับขอบเอาไว้ลงพึ้อ <c> อ <oughs> <c oughs> ทีนี้เพื่อไม่ให้เสียเวลาก็อาเวลามันเพลนแล้วมันอยู่บนรถตอกลงก็เลยต้องอต้องฉันบนรถฉันบนรถมันเกร็งขึ้นต้องมาปากรับ <c oughs> เราอันนี้พัดลมมันคงจะทำรบกวนแล้วเสียงอู้เลยเสียงพัดลมอู้หมด เขาเนี่ย <c oughs> เอาอย่างนี้ก็แล้วกันที่หลวงพ่อไปประทับใจที่สุดก็คือที่พระพุทธเจ้าปรินิพพาน ใครก็ต้องสมัยนั้นก็ต้องโศกเศร้าเสียใจแล้วไปมองดูแล้วแม่กระทั่งบัดน,นี้เราไปเห็นภาพที่พระพุทธเจ้าปรินิพานก็จิตใจก็สรดว่าตัวของเราก็เช่นเดียวกันแล้วก็ไปทำสมาธิที่นั่นก็ปรากฏว่า จิตมันลึกซึ้งมันทราบซึ่งมันประทับใจเพราะว่าห่างที่หลวงพ่อห่างไม่ได้ไปมายี่สิบปีไปครั้งล่าสุดในสองัี่เก้าแล้วก็ล่าสุดที่ไปคราวนี้ก็2557หอหลายปีก็เลย ไอ้ความประทับใจอย่างเนี้ยไปนั่งที่ไหนที่ไหนก็ไม่ประทับใจตรงที่พระองค์ปรินิพานเทราว่าตอนที่พระองค์ปรินิพานนี้พระองค์ก็ตัดเตือนเขาเยกวคำฝากไว้สุดท้ายว่าอัปมาเดนะสัมปันเดทะท่านทั้งหลาย จงยังความไม่ประมาทในถึงพร้อมท่านเตือนพวกเราว่าอย่าประมาทเลยเรายังมีชีวิตยัมีลมหายใจอยู่นึกว่าเรายังจะไม่ตายวันนั้นก็ไม่เป็นไรวันนี้ก็ไม่เป็นไรมันก็จะต้องเป็นสักวันหนึ่งแล้วเมื่อมาถึงวันนั้นแล้วเราจะทำยังไงอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นการที่พระพุทธเจ้ามันได้ทรงสัต์แนะนำว่าอย่าประมาทเป็นสิ่งที่น่าคิดเพราะว่าวันและคืนล่วงไปล่วงไปเนี่ยเราก็ไม่ได้คิดว่าวันนี้มันจะต้องเสียชีวิตวันนั้นจะต้องเสียชีวิตเราก็ไม่ได้คิด แต่ถ้าเราคิดมันก็เหมือนกับว่า,เ,าเราแช่งตัวเองอะไรอย่างนี้เป็นตน้นก็มก็ไม่ได้คิดเมืม่อไ,ไม่ได้คิดนานเข้าเราก็นึกว่ายังไม่แก่ไม่ตายสักทีเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ย ทำให้เราต้องมอีความรู้สึกว่าวันนี้ยังไม่ทำแล้พวพรุ่งนี้มีเวลาค่อยทำอย่างนั้นคือการแสดงซึ่งความประมาทสิ่งใดที่จะทำให้เป็นประโยชน์กับเราได้อย่างแท้จริงแล้วเราก็ควรจะต้องทำอย่างนั้นประโยชน์ที่แท้จริงนี่ ก็คือสิ่งที่เรียกว่าเป็นบุญการให้ทานเป็นบุญการรักษาศีลเป็นบุญการทำสมาธิเป็นบุญการฟังเทศฟังธรรมเป็นบุญสุดอย่างเนี่ยบุญเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำได้ง่ายเมื่อเราต้องการที่จะทำเมื่อไรเราก็นึกพุโทโธ เมื่อนึกพุโทโธในใจขึ้นมาคำเดียวเท่านั้นก็เป็นบุญแล้วเขาจะนับไม่ท้วนว่าเป็นบุญเท่าอะไรมีคนเคยถามหลวงพ่อว่าเราทำบุญนิดเดียวเนี่ยมันจะได้อานิสงส์หรือหลวงพ่อบอกว่าไม่ได้อานิสงส์ไม่ว่าจะเป็นเท่าเมล็ดงาหรือว่าไม่จะเป็นเท่า บ้านเท่าเรือนมันก็เท่ากันอยู่ที่ศรัทธาเมื่อมีศรัทธาขึ้นมาแล้วเนี่ยมันเป็นกุศลมหาศาลอยู่แล้วเรียกว่านับไม่ชนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการนึกพุทโธเพียงคำเดียวนั่นก็ถือว่าเป็นการทำาบุญแล้วเพราะบุญมันจะเกิดสามทางทานะไมบุญเกิดด้วยการบริจาคศีละไม บุญเกิดด้วยการรักษาศีลไม่คดไม่โกงภาวนาไมา่บุญเกิดด้วยการภาวนาเรานึกพุทโธท,ทีหนึ่งก็ถือว่าเป็นการภาวนาเพราะฉะนั้นเมื่อนึกหลายครั้งเข้าหลายครั้งเข้ารวมตัวกันก็เป็นจิตเป็นหนึ่งเมื่อจิตเป็นหนึ่งจิตมันก็เป็นสมาธิเมื่อจิตเป็นสมาธิจิตมันก็ผิดพลังจิต พลังจิตก็เกิดขึ้นกับเราในฐานะที่เรานึกพุทธโธเนี่ยเพราะใครเป็นผู้นึกเพราะใจเป็นผู้นึกเมื่อเป็นเช่นน,นั้นเนี่ยใจก็เป็นผู้ได้รับบุญที่เราให้ทานใจก็เป็นผู้รับบุญที่เรารักษาศีลใจก็เป็นผู้รับบุญที่เราภาวนาใจก็เป็นผู้รับบุญ เพราะว่าเจตนาอยู่ที่ใจของเราไม่ใช่ว่าจูจ่ๆเราก็ามาทำเรามีเจตนาอยู่ที่ใจของเราแล้วว่าเราจะไปฟังเทศนะเราจะไปสวดมนต์นะเราจะไปจำศีลน,นะอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ระลึก ขึ้นซึ่งบุญแล้วเพราะบุญมีอยู่สามทางดังกล่าวแล้วเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลยเราคิดนึกพุโทโธสักพักหนึ่งสี่ีนั้นนะสองสามนาทีก็ได้ห้านาทีก็ได้เพราะว่านึกแต่ละครั้งแต่ละครั้งนั่นเหมือนเรียกว่ามีคุณคนานานับเป็น เป็นกุศลที่เก็บไว้ที่ใจของเราเมื่อเก็บไว้ที่ใจของเราแล้วเวลาที่เราจะส่องตายใจเนี่ยมันจะออกจากร่างไปร่างกายนี้จะทิ้งไว้เขาเผาปล่อยไป,ไปแต่ใจน่ะมันจะออกจากร่างเมื่อใจออกจากร่างแล้วใจได้อะไรบ้างที่มาอยู่ในร่างนี้ไม่ได้อะไรเลยมันก็ เรียกว่าเสียเวลาไปชาติสึ่งเปล่าแต่ถ้าเราได้สิ่งทีเรียกว่าเป็นบุญกุศลนี่มาเข้าสิ่งนี้ต้องหากซีจะไปเป็นที่พึ่งหรือว่าเป็นที่ยึดเหนี่ยวใจนะมันจะยึดเหนี่ยวเองมันเพราะว่าใจเป็นมีเจตนายอมจะมาทำทานใจก็ต้องบอกว่าให้ไปทำทาน ลมจะมารักษาสินใจก็บอกว่ารักษาีินลมจะทำสมาธิภาวนาใจก็บอกว่าทำสมาธิภาวนาเพราะฉะนั้นความดีทุกอย่างนี้จึงเก็บไว้ที่ใจของเรา oh. เมื่อเก็บไว้ที่ใจของเราแล้วก็เป็นอันว่าถาวรสามารถที่มันจะเกิดขึ้นให้แก่เราตลอดเวลาสวัสดี haặ <laughs> cho một rèn muối cảnh <laughs> ha ha ha